Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach adult.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะแค็บซึ่งบอกได้เลยว่าคันนี้ได้เป็นตัวรถปีใหม่ ราคาย่อมเยาเพียงแค่ 300,000 ต้นๆ ที่สำคัญเลขไมล์คันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ รถคันนี้จะสวยมีออปชันอะไรให้ใช้งานบ้าง เดี๋ยวปุ่นจะพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะแค็บแต่งซิ่งลูกค้าเก่าจัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อย วันนี้ปุ่นมาอยู่กับตัว Isuzu D-MAX รุ่น 2.5S Space Cab รถปี 2015 เกียร์แมนนวลนั่นเอง ตัวรถสีขาวสภาพสวยสภาพดีเลยค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติราคาตั้งอยู่ที่ 48,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกด้วยค่ะ วันนี้บอกได้เลยว่าส่วนลดจุกๆอีกด้วย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันก่อนสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถของเขาคันนี้ก็จะได้เป็นตัวกระจังหน้าสีเทาค่ะ ตัดกับตัวสีของตัวรถกระจังหน้าสภาพสวยเลย ด้านตัวไฟหน้าของเขาก็จะได้เป็นตัวเลนไฟหน้าสภาพดีกรอบโคมไฟไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวอีกเช่นเดียวกัน ด้านหน้าตัวกันชนด้านล่างของเขานี้ก็สภาพสวยค่ะ สีขาวเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวด้านข้างตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกัน ด้านข้างตัวรถสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของรอยรักยิ้ม ได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าเขาจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สีทองสภาพสวยไม่มีคดไม่มีดุ้ง คันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวซีรีส์ยาง 265/35 ขอบ 18 นั่นเอง ใช้งานกันต่ออีกยาวๆได้เลยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง ซอกซับในต่างๆ ตรงนี้ได้เป็นสติกเกอร์เดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นสีพ่นซอกมาทับ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คนี้ได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ ภายในตัวรถของคันนี้ก็จะได้เป็นตัวสีดำ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้าสำหรับตัวเครื่องเล่นนี้ค่ะ ได้ใช้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆมาจากโรงงาน Isuzu ใส่แผ่น CD ฟัง AM FM วิทยุ MP3 เชื่อมต่อ USB ได้อีกด้วย ตัวแอร์ของเขาก็จะได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน สำหรับตัวเกียร์คันนี้ค่ะ ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ manual นะคะ สภาพดีเลยไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก บอกได้เลยว่าพี่ๆคนไหนที่เป็นสายขับรถกระบะสายขับเกียร์ manual คันนี้ขับมันขับสนุกอย่างแน่นอน ตัวเบาะของเขาได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สภาพสวยได้มาเดิมมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวที่นั่งตอนแคปกันบ้างสำหรับตัวที่นั่งด้านหลังแคปนี้เขาก็จะมีเป็นตัวที่นั่งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พื้นที่ด้านหลังมีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะ สามารถบรรทุกคนก็ได้หรือว่าบรรทุกของก็ได้นั่นเอง ซีลโซ่ด้านท้ายของตัวแคปนะคะ เขาได้เป็นตัวสติกเกอร์เดิมๆ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะการไขของหัวน็อตมาเลยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวด้านท้ายตัวรถของคันนี้ไปพร้อมๆกันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถของคันนี้ค่ะ เขาก็จะได้เป็นตัวสีขาวที่สวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกัน ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสีเดิมๆมาจากโรงงานทั้งคันค่ะ ไฟท้ายสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านตัวแม็กไลเนอร์ของเขาก็ได้เป็นตัวแม็กไลเนอร์ที่ลูกค้าเก่าเขาติดตั้งมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ แม็กไลเนอร์สภาพสวยสภาพดีไม่ได้มีการบรรทุกมาหนัก คันนี้บอกได้เลยว่าใช้งานกันต่ออีกยาวๆอย่างแน่นอน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวด้านข้างสีฝั่งคนขับกันบ้าง ด้านข้างตัวรถสีฝั่งคนขับนี้นะคะ เส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบเลย คันนี้ได้เป็นตัวสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอทั่วทั้งคันจริงๆค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือรอยลักยิ้มมาอย่างแน่นอนสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างฝั่งคนขับนี้เขาก็ได้เป็นตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นสีมาทับ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คนี้ค่ะ เดิมๆมาจากโรงงานทุกจุดไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่สำหรับตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 2 บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกสำหรับพวงมาลัยคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power สภาพสวยไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือมาเลยค่ะ ตรงกลางนี้เขาก็จะมีเป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าอย่างที่ปุ่นแจ้งไป และเลขไมล์ตัวรถคันนี้เขาวิ่งไปที่ 80,000 กับอีก 100 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด บอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ไมล์น้อยที่สำคัญสภาพตัวรถคือสอดคล้องกับตัวเลขไมล์มากๆนั่นเอง และสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อพร้อมๆกัน เครื่องยนต์ของคันนี้ค่ะได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ DDI ขนาด 2.5 ลิตร ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ซีลโซ่ด้านข้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ คันด้านหน้าคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวแผ่นเพจค่ะหัวหมุดสีดำเดิมของ Isuzu ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าร่องรอยของการย้ายแผ่นเพจคานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อคานด้านหน้ามาอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานรอยดอทรอยเม็ดอาร์คต่างๆ สติกเกอร์คำเตือน สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานก็ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมา สำหรับตัวแผ่นกันความร้อนคันนี้ก็สภาพสวยอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ วันนี้นะคะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะแค็บซึ่งบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างมากค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ